แห่คอมเมนต์สนั่น ชาวเน็ตถึงกับอึ้ง เปิดนาทีพีช พชรบังเอิญเจอทิมพิธากลางร้านอาหาร ไม่คิดว่าจะทำแบบนี้ เรียกว่านอกจากจะประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงแล้ว พีช พชรก็ยังประสบความสำเร็จในด้านการทำธุรกิจอีกด้วย อย่างเช่นธุรกิจมันฝรั่งทอดที่กิจการไปได้สวย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม เจ้าตัวก็เพิ่งเปิดตัวธุรกิจใหม่ในกรุงเทพ อย่างร้านอาหารที่ชื่อว่าข้าวโซอิ หรือก็คือร้านข้าวซอย ซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของทางภาคเหนือนั่นเองโดยในการเปิดร้านในวันแรกก็มีคนดังมากหน้าหลายตาเข้ามาประเดิมร้าน หนึ่งในนั้นก็มีทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล มาร่วมชิมเมนูอันแสนอร่อยในครั้งนี้ด้วย ซึ่งพิธาก็มีการถ่ายภาพบรรยากาศในร้านอาหาร พร้อมเขียนรีวิวลง ติ๊กต็อก โดยระบุว่าเมื่อวานไปทานข้าวซอยที่ร้านข้าวโซอิ ที่มาเปิดสาขาใหม่ที่กรุงเทพ เมนูสร้างสรรค์และอร่อยมากๆครับอาหารไทยที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว ใส่ความสร้างสรรค์ไปเพิ่ม จะได้ไปไกลกว่านี้อีกมากครับ ทั้งนี้ก็มีชาวเน็ตแอบเห็นว่าช่วงที่พีช พชรมาพูดคุยแนะนำอาหารให้กับทิมพิธา หนุ่มพีชดูสุภาพและสำรวมมาก มีการเก็บมือไว้ข้างหน้าและนอบน้อมเวลาพูดคุย จนหลายคนรู้สึกเอ็นดูในความน่ารักของหนุ่มพีชกันเลยทีเดียวพีช พชรในวันนี้มองเห็นเส้นทางของตัวเองอย่างชัดเจน หลังจากที่สร้างประสบการณ์ชีวิตในการทำงานมาหลากหลายบทบาท จึงวางแผนชีวิตเสริมสร้างความรู้เพิ่มเติม ด้วยการเตรียมตัวไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทที่ออกฟอร์ดประเทศอังกฤษในเดือนหน้า ส่วนแผนทางธุรกิจผู้บริหารไฟแรงคนนี้บอกว่าสำหรับแบรนด์ Potato Corner เราก็เตรียมไปเปิดที่ต่างประเทศ รวมทั้งข้าวโซอิที่ตนอยากเปิดประตูให้คนอื่นๆเชื่อว่าแบรนด์ไทยสามารถไป global ได้ ซึ่งมันจะดีกับอุตสาหกรรมทั้งหมด ส่วนธุรกิจครอบครัว ตอนนี้เขามีทีมที่เก่งมาก ผมรู้สึกว่าประสบการณ์ตัวเองยังน้อย หมายถึงว่าเรายังมีแนวทางของตนเอง ผมคิดว่าก็ปล่อยให้รุ่นพ่อเขารันไปก่อน แล้วเราไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ไม่อยากเข้าไปแบบ เพราะเราเป็นลูกคนนี้ ผมอยากให้เรารู้สึกว่าเข้าไปในฐานะเราทำงานมานาน แล้วทุกคนก็อยากทำงานกับเรามากกว่า เพราะเราเป็นใคร สุดท้ายถ้ามีโอกาสก็คงเข้าไปช่วยงาน เพราะเราก็เห็นมาตั้งแต่เด็กครับ